สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะ พบกับดิฉันนะคะดร.กัลยาณี ธรรมจารี ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM บางกอกชาแนลในรายการบางกอกสเปเชียลนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเดียนก็ได้นำรายการที่น่าสนใจโดยเป็นนำผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ เข้ามาพบกับท่านผู้ชม ท่านสามารถติดต่อเราได้สองช่องทางนะคะ ทาง IPM เอ่อทาง บี เค เค underscore news at ipmlink dot net นะคะ หรือไม่ก็ท่านโทรเข้ามาที่รายการของเรานะคะ ศูนย์ แปด สี่ นะคะ สาม เก้า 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 แปด ห้า ห้า ค่ะ ซึ่งในรายการของเราเนี่ยนะคะ ท่านจะพบกับเราได้ทุกวันศุกร์นะคะเอ่อเช่นเคยนะคะ เราจะนำผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคม การเมือง การปกครอง และก็การค้าการท่องเที่ยว วันนี้เราจะนำท่านไปพบกับผู้นำองค์กรสตรีสองท่านนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆนะคะ วันนี้สิ่งที่น่าสนใจที่ท่านทั้งสองท่านเนี่ยจะนำมาพบเราในรายการคือเรื่องอะไรบ้าง ท่านติดตามดิฉันไปนะคะ ท่านแรกนะคะที่ดิฉันจะแนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นท่านสุทธิณีเมธีประภานะคะ สักครู่ค่ะ ท่านแรกนะคะที่ดิฉันจะแนะนำให้รู้จักก็คือท่านสุทธิณีเมธีประภานะคะ ท่านเป็นผู้นำฝ่ายท่านเป็นประธานกฎหมายและสถานภาพของสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถของของสภาแห่งนี้นะคะ อันดับแรกนะคะคงอยากจะขอแนะนำพี่ พี่สุทธินีนะคะ ซึ่งท่านจะมาพบกับเราแล้วก็ดิฉันขอขออนุญาตให้ท่านได้เล่าถึงความเป็นมาขององค์กรนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ในในฐานะที่ตัวเองทำงานด้านสตรีมาตั้งนานนะคะ ตั้งแต่เข้ามา ในวงการนี้ตั้งแต่ปี สองห้าสองแปด นะคะ
ค่ะ
สิ่งที่ได้พบเกี่ยวกับเรื่องสตรีนี้ มันก็มีทั้งส่วนที่มีส่วนที่พัฒนานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับปัญหาของสตรีนะก็มีมากมายนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โดยเฉพาะปัญหาของปัจจุบันเนี่ย เป็นเกี่ยวกับเรื่องประเด็นเรื่องความรุนแรง เรื่องผู้หญิง
ค่ะ
ที่ถูกกระทำความรุนแรงในรูปแบบต่างๆนะคะ
ค่ะค่ะ
จริงๆแล้วเราเนี่ยมันมีกฎหมายซึ่งเกี่ยวข้องให้ความคุ้มครองปกป้องเรื่องสิทธิสตรีนี้ก็ตั้งแต่กฎหมายระหว่างประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาถึงกฎหมายภายในของเรานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าปัญหาต่างๆเนี่ย มัน เรื่องความรุนแรงเนี่ยซึ่งมันมีมาตั้งแต่อดีต
ค่ะ
จนจนถึงปัจจุบันปัจจุบันนะคะแต่ว่าความรุนแรงในรูปแบบต่างๆที่สตรีถูกกระทำมาเนี่ยมันเนื่องจากโครงสร้างอำนาจนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่ในอดีตเนี่ย
ค่ะ
สมัยอดีตเนี่ยผู้ชายเขาเป็นคนหาเลี้ยง
ค่ะ
ใช่ไหมคะหาเลี้ยงทุกอย่างผู้หญิงต้องพึ่งพิงผู้ชาย
เล่าเล่าอย่างความรุนแรงในครอบครัวนะคะพี่อย่างอย่างที่เห็นเขาเห็นตัวยกตัวอย่างว่าความรุนแรงในครอบครัวอย่างเช่นเป็นอะไรคะ
ค่ะ อ๋อมันมีอย่างนี้ค่ะ ที่ที่ที่พูดเมื่อกี้มันโครงสร้างอำนาจนะคะผู้ชายเป็นใหญ่ตลอดเพราะฉะนั้น
ค่ะ
วัฒนธรรม
ค่ะ
องค์กรทัศนคติเนี่ยเขาจะเห็นผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
อ่อนด้อยหรือว่าอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยจะมีการพัฒนาผู้หญิงพัฒนามาเยอะแยะแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
สู่ในความเสมอภาคช่วยผู้ชายทำมาหากินนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ารูปแบบทัศนคติตรงนี้มันไม่ได้หายไปนะคะผู้หญิงก็ยังถูกทำร้ายอยู่แล้วเป็นปรากฏในสื่อต่างๆซึ่ง ตั้งแต่เราจะดูว่าสถิติที่ถูกทำร้ายนะคะ ตั้งแต่ปีเอาเอาสถิติปีห้าสองดีกว่านะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เฉพาะศูนย์พึ่งได้นะคะคือ
ค่ะ
ถูกกระทำแล้วแล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้สถิตินี่ของศูนย์พึ่งได้กระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
อย่างปีสองห้าห้าสองเนี่ยจำนวน สองหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเอ็ด คนนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วสองพอสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด
สถิติเหล่านี้เป็นเป็นเรื่องของอะไรคะ
นะคะ ฮะ เอ่อความรุนแรงที่เขาได้รับไปรักษา
ความรุนแรงที่ได้รับ ค่ะ
ที่โรงพยาบาลนะคะเช่นถูกทำร้ายเตะซ้อมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ สามีซ้อมเหรอคะ
จนเจ็บป่วยใช่ถูกต้องแล้วปีสองห้าห้าสี่นี่
สามีซ้อม
สองพัน สองหมื่นเจ็ด นะคะเพิ่มมา สองพัน คนทุกๆหนึ่งชั่วโมงจะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยและเด็กเนี่ยถูกทำร้ายสามคน
ค่ะ แล้วทางองค์กรช่วยยังไงบ้างคะ
ฮะ คือทางองค์กรของเราต่างๆเนี่ยทุกคนเขาก็รณรงค์โดยเฉพาะกระทรวงพมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ องค์กรเดี๋ยวนี้เขาถือว่าเรื่องความรุนแรงในครอบครัวนี่นะคะมันมีพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออกมา ในในการปกป้องคุ้มครองแล้วก็แก้แก้ไข
ค่ะ
ฟื้นฟูเยียวยานะคะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งทาง ทางทางกระทรวงพมก็รณรงค์นะคะเขามีศูนย์รับเรื่องเช่นหนึ่งสามศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยศูนย์ประชาบดีอย่างเงี้ยนะคะศูนย์ประชาบดีนอกจากนี้แล้วนะคะตามโรงพยาบาลก็มีศูนย์พึ่งได้ที่จะเยียวยาผู้หญิงซึ่งถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวในรูปต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้แล้วก็ยังมีศูนย์ของเครือข่ายสตรีทั้งหลายนะคะ
เขาช่วยด้านไหนคะช่วยอย่างไร็คะ
ก อย่างเช่นพรบนี้พรบความรุนแรงเท่ากำหนดให้เป็นเรื่องของภาคสังคม
ค่ะ
ทุกภาคส่วนต้องเข้ามาช่วยกันไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือตั้งแต่รับเรื่องคนที่เห็นเหตุการณ์แจ้ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะแจ้งทางโทรศัพท์ทางจดหมายอีเมลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เมื่อเมื่อถูกเมื่อมีการกระทำร้ายในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะเข้าเข้าไปช่วยได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถที่เข้าไปช่วยได้เลยโดยไม่ไม่ไม่ต้องว่า แจ้งไปแล้วไม่ต้องไปขอหมายศาลเข้าไปค้นด้วยนะคะ
ค่ะ
เวลาเหตุเกิดเนี่ยสามารถเจ้าหน้าที่ทางพมเนี่ย มีเจ้าหน้าที่รับเรื่องก็สามารถจะเข้าไปช่วยเลยแล้วก็
ค่ะ
พาไปโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ขอมาตรการคุ้มครอง
ค่ะค่ะ
ชั่วคราวเช่น ไปแจ้งทางตำรวจออกมาตรการภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะว่า
ค่ะ
ห้ามกระทำซ้ำแยกออกนะคะไปโรงพยาบาล
ค่ะ
พาไปพบจิตแพทย์นะคะ
เวลาเขาเดือดร้อนมาเข้าไปที่ศูนย์เลยได้เลย
ได้ได้หมดเลยค่ะ
จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะแน่นอนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นี่เขารับ
อ๋อ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์โทรไปที่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์นี่โทรไปได้เลยรับเรื่องได้
ค่ะ ค่ะ
ในสี่สิบแปดชั่วโมง
ค่ะอ๋อค่ะ
นะคะ ตรงนี้รับเรื่องได้เลยนะคะสำหรับอของดิฉันซึ่งเคยเป็นอดีตนายกสมาคมอดีตสตรีทางกฎหมายนะคะก็ได้ทำเรื่องนี้เรื่องการช่วยเหลือผู้หญิงนะคะทุกด้านนะคะไม่ว่าความรุนแรงนะเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ทรัพย์สินเป็นยังไงคะ
ทรัพย์สินก็
มรดก
มรดกหรือว่าเรื่องเรื่องสินสมรสนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นกรณีที่ว่า ผู้ชายนะคะ
ค่ะ
เอาสินสมรสไปใช้นอก นอกในในสิทธิขั้นพื้นฐานเนี่ยนะคะปกติครอบครัวมันต้องสิทธิหน้าที่มันต้องเลี้ยงดูนะคะดูแลเลี้ยงดูบุตรนะคะนำเงินมาใช้ในครอบครัวในปัจจัยสี่นะคะแต่ว่าบางผู้ชายบางคนไม่ไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเอาไปใช้นอกประเด็นเช่นเอาไปให้หญิงอื่นหรือเอาไปเล่นการพนันหรือเอา
ค่ะ
ไปทำอย่างอื่นนะคะทำให้ครอบครัวเดือดร้อนไม่ได้รับการเลี้ยงดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เท่าที่ควรในในในฐานะที่มีหน้าที่ต่อกันนะคะของสามีภรรยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เราก็จะช่วยนะคะ ฟ้องถ้าผู้ชายไหนที่ไม่เลี้ยงดูคือมีครอบครัวแล้วไปมีหญิงอื่นทางสมาคมอดีตสตรีทางกฎหมายก็จะ ช่วยเหลือผู้หญิงที่ได้รับความเสียหายตรงนี้ฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดู ให้กับบุตรนะคะสำหรับบางทีผู้ชายบางทีก็มีเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยเงินเดือนตั้งสูงนะคะบางคนข้าราชการบางคนระดับหัวหน้าบริหารแต่ก็ไม่ได้มาเลี้ยงดูซึ่งทางเราก็เคยฟ้องไปนะคะเคยฟ้องเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
สามีไปมีหญิงอื่นฟ้องหญิงชู้
แล้วเวลาเราช่วยเขาฟ้องนี่เขาต้องมีค่าใช้จ่ายเสียค่าใช้จ่ายให้เราไหมคะ
เขาก็ต้องไปเสียเองตรงนี้แต่ว่าค่าทนายค่าดำเนินการเราเราไม่ได้คิดเราเราช่วยเหลือเพราะว่าค่าธรรมเนียมศาลนี่ต้องจ่ายเอง
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อคันนี้ อ๋อค่ะ
ค่ะแต่ว่าค่าค่าที่ค่าทนายค่าดำเนินการต่างๆเราไม่ได้คิดทางสมาคมว่าให้ฟรี
อ๋อเราเราเราหาทนายช่วยอ๋อว่าความให้ฟรี
ใช่เรามีทนายอยู่แล้วอย่างของบัณฑิตสตรีนี่ก็มีทนายอยู่ร่วมคือสมาคมเราเป็นนักกฎหมายนะคะมีทนายประจำวันนั่งอยู่เลยนะคะพร้อมที่จะช่วยเหลือตรงนี้
ค่ะ
อย่างเช่นผู้ชายไปมีหญิงอื่นอย่างเงี้ยฟ้องหญิงชู้อย่างเงี้ยค่ะเราเคยฟ้องได้เป็นล้านนะเพราะคนนั้นเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงก็ค่อนข้างดัง
ค่ะ
คือถ้าส่งผลตรง ถ้าหากว่าตรงนี้ ชายไหน ที่ที่ไปมีชู้อย่างเงี้ยไปมีหญิงอื่นนะคะสามารถจะฟ้องเรียกค่าหญิงชู้ได้
ค่ะ อ๋อได้แล้วเหรอคะเดี๋ยวนี้
นะคะ มันได้มานานแล้วค่ะได้มาแล้วแต่คนมันไม่ใช้สิทธิ์
สมัยก่อนเราจะเห็นบอกว่า อ๋อไม่ทุกคนก็ไม่เข้าใจไงคะทุกคนก็เข้าใจว่าเออผู้ชายเขามีได้อย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้เราก็ถือว่าผู้ชายมีชู้เหมือนกัน
ค่ะ เออไม่ ใช่ใช่ใช่ขณะเดียวกัน
อ๋อผู้หญิงก็ใช้สิทธิ์ได้ค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าผู้หญิงมีชู้ผู้ชายก็ฟ้องได้
เหมือนกัน
ค่ะ เดี๋ยวนี้เขาแก้กฎหมายแล้วตั้งแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องมั่นละค่ะเรื่องมั่นอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็เป็นการคุ้มครองสิทธิ์เพราะว่าบางทีนะคะมีผู้ชายบางคนนะคะในอยู่ในครอบครัวนะโกหกเมียก็เก่งนะ
อ๋อ
เอาหลอกเอาโฉนดบอกว่าบอกบอกภรรยาบอกว่าจะเอาโฉนดนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไปทำรังวัด
ค่ะ
เออผู้หญิงก็ยุ่งยุ่ง
ค่ะ
ไม่ไม่ดูไว้ใจสามีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีแต่ปรากฏว่าผู้ชายมาให้เซ็นมอบอำนาจใช่ไหมคะเซ็นยินยอมเพราะว่าการทำนิติกรรม
ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้
ระหว่างสามีภรรยาเนี่ย มันมีการทำนิติกรรมเนี่ยค่ะกฎหมายต้องให้คำยินยอมนะคะเขาก็มาหลอกภรรยาของเขามีเคสหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งดิฉันเคยเคยทำเรื่องนี้นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เขาบอกว่าสาเขายุ่งมากมีอะไรก็ไว้ใจสามีสามีก็มาให้เซ็นเขาก็เซ็นเซ็นเรียบร้อยเขามีบ้านเป็นหลัง
ค่ะ ค่ะ
นะคะมีเป็นร้อยตารางวาหลังใหญ่โตอะไรอย่างนี้ค่ะปรากฏว่า
ดูกล้องนั้นด้วย ค่ะ
สามีคุณผู้ชายเอามาให้เซ็นนะคะเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาบ้านไปขาย
ค่ะ ค่ะ
พอตอนหลังไปดูจากหลังเป็นร้อยตารางวาแล้วไปซื้อหลังเล็กเหลือสามสิบตารางวาอย่างนี้ก็มีนะคะ
อ๋ออ๋อ รู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่ใช่ไม่รู้คือความไว้วางใจไงคะท่านค่ะความไว้วางใจแล้วก็
ไว้วางใจค่ะค่ะ
คือเราก็อยากบางทีเราก็อยากจะเตือนผู้หญิงนะคะเวลาสามีภรรยาเนี่ยไปซื้อทรัพย์สินมันเป็นสินสมรสใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สินสมรสเนี่ยควรจะลงชื่อด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเวลาเวลาที่ว่า จะไปทำนิติกรรมต่างๆเนี่ยมันต้องเซ็นแล้วก็ต้องไปดูด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
อย่าอย่าไปไว้ใจมากมายนะคะบางบางทีด้วยความรักนะคะ
ค่ะ
ภรรยานี่จะสนิทใจเลยนะ
ค่ะ
สมัยที่อยู่ด้วยกันบางทีไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยนะ
ค่ะ
สามีเรียบร้อยมากแต่พอสามีเสียชีวิตไปแล้วปรากฏว่ามีทายาทปรากฏขึ้นมาอย่างนี้ก็มีสมาคมเราก็ได้รับเรื่อง
อ๋อมีแบบนี้ด้วยเหรอคะอ๋อค่ะ
มีมีค่ะมีทุกรูปแบบค่ะอย่างอย่างเช่นว่า
ค่ะค่ะ
พอสามีเสียมีมีบุตรนะคะที่ที่เกิดจากหญิงอื่นนะคะเขาก็มีมีศักดิ์เป็นทายาทใช่ไหมคะเพราะว่าสามีเขาก็ไปเซ็นรับรองบุตรไว้มาขอแบ่งมรดกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งเหตุการณ์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะมีคือในนี้เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินนะคะแต่เรื่องเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายเนี่ยค่ะเรื่องการทำร้ายเนี่ยมันมันไม่ใช่มีแต่เรื่องครอบครัวอย่างเดียวนะความปลอดภัยของผู้หญิงนี่มีเยอะแยะไปหมดนะคะที่ที่บางทีไม่ปลอดภัยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นนอนอยู่บ้าน เร็วๆนี้สื่อเห็นไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้ร้ายเนี่ยขึ้นบนปีนขึ้นหลังคาเจาะเพดานแล้วมาข่มขืนนักศึกษาปริญญาโทเร็วๆนี้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะเห็นว่ามันไม่ปลอดภัยเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างคนพิการเนี่ยบางคนเขาบอกว่านี่เป็นเพราะผู้หญิงนี่นะแต่งตัวโป๊ใส่กระโปรงสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วนะคะ
ต่างชาติก็แต่งตัวโป๊เหมือนกันนะถ้าพูดไปอยู่เมืองเขาค่ะ
ค่ะ ผู้พิการค่ะจริงๆแล้วผู้พิการน่ะเขานอนอยู่ที่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
มีเคสหนึ่งเหมือนกันให้เราทำนะผู้พิการนอนอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ปรากฏว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันอะเป็นเป็นแค่คนคนนี้อะเป็นหลาน
ค่ะ
อ่าเป็น อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มามาเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
นะได้แอบมาแล้วมาข่มขืนเนื้อมันพูดไม่ได้อะแล้วเคยปรากฏสื่อก็เหมือนกันคล้ายๆทำนองนี้แหละที่จนท้องแปดเดือนไงฮะ
ค่ะ โอ้โห
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นความรุนแรงชนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ความไม่ปลอดภัยแล้วจะเห็นว่าเห็นไหมเวลาผู้หญิงขึ้นรถตู้เนี่ยมีครั้งหนึ่งไม่ว่าเป็นรถเมล์หรือรถตู้ใช่ไหมคะเอาออกนอกเส้นทางไปข่มขืนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แม้กระทั่งว่าอยู่เวรทำปฏิบัติหน้าที่นะคะอย่างอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมีพยาบาลสาวคนหนึ่งนะคะอยู่โรงพยาบาลหนุ่มเข้ามาบุกมาข่มขืนจี้ไปข่มขืนฆ่าด้วยนะคะท่าน
ค่ะ
ค่ะตรงตรงนี้อะค่ะจะดูว่าความปลอดภัยของของผู้หญิงเนี่ยมันมัน บางครั้งเนี่ยมันอันตรายมากแม้แต่พ่อนะคะข่มขืนขืนลูกนะคะ
โอ้ถ้าแบบนี้เสียเสียหมดเลยศีลธรรมแย่เลยนะคะ
เยอะมากเยอะมากคนคนใกล้ชิดในครอบครัวนะคะข่มขืนลูกและบางทีเนี่ยฮะโดยเฉพาะคนที่มีพ่อเลี้ยงให้ให้กับลูกเนี่ยนะคะก็ต้องระวังนะคะเพราะดิฉันเคยดูแลเคสหนึ่งนะคะคล้ายๆว่าพ่อเลี้ยงเขาเนี่ย
โอ้ค่ะ ค่ะ
แม่ไปตลาดลูกลูกแค่เก้าขวบนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทิ้งอยู่กับพ่อเลี้ยงทำการบ้านพ่อเลี้ยงเข้ามาเรียกให้ไปนวดไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วผลสุดท้ายก็บังคับข่มขืน พอพอเด็กเนี่ย โดนครั้งที่หนึ่งสองสามจนถึงสิบสองขวบ
โอ้
แม่รู้นะแม่ไม่ใช่แม่รู้แม่รู้แต่ก็ไม่ไม่ ไม่เข้ามาปกป้องลูกเลยกลับบอกลูกว่ายอมยอมไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วแล้วเล่าเรื่องนี้รู้ได้ยังไงคะเด็กมาร้องเหรอคะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องเศร้ามากในสังคม ข้อเพราะว่าตอนหลังเด็กคนนี้ปกติเป็นผู้เสียหายใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แต่กับเด็กคนนี้กลับกลายเป็นจำเลย
ทำไมล่ะคะทำไมถึงเป็นจำเลย
ก็เพราะว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยบังคับเด็กคนนี้นะคะไปโรงเรียนไปหาเด็กอายุ เก้าขวบสิบขวบนะคะมาให้พ่อเลี้ยงละเมิดเรื่อยๆไงฮะจนไปอยู่เคสเคสหนึ่งอ่ะทางแม่เขาอ่ะเขาจับได้ว่าลูกเขาเนี่ยซึมเขาถามก็ว่ามากับเด็กหญิงคนนี้เด็กหญิงคนนี้พาไปให้พ่อเลี้ยง
โอ้โห โถ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เด็กคนนี้ก็ถูกดำเนินคดีอยู่ที่ ที่บ้านเข้าไปอยู่ในบ้าน แรกรับของปานีค่ะดิฉันเข้าไปตอนนั้นไปเผยแพร่กฎหมายและเด็กคนนี้ก็เลยถามว่าหนูมีความผิดอะไรเหรอบางคนนะยาเสพติด
ค่ะ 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 ค่ะ
บางเด็กคนนี้บอกว่าตัวเองโดนเรื่องธุระจัดหาบอกว่าเอาแล้วหนูไปธุระจัดหาทำไมอายุหนูก็แค่นี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังแต่เด็กคนนี้ตอนหลังเนี่ยฮะ
ค่ะ
ขึ้นไปสู่ศาลแล้วก็ ทางทางทางแม่เด็กคนนี้ถูกแม่กับพ่อเลี้ยงเนี่ยบีบว่าไม่ให้พูดพอตอนหลังเราเราจะเอาคนเข้าไปช่วยนะ
ค่ะ ค่ะ
เด็กมันไม่ยอมพูดให้อะไรเลย
ถ้าปัญหาแบบนี้เยอะๆมากมายแบบนี้เนี่ยทางองค์กรอย่างของสมาของสภาเนี่ยคิดว่าควรจะมีวิธีไหนที่จะช่วยได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้เราก็อันอันที่หนึ่งอะนะคะตรงนี้เราก็อย่างอย่างของสภาสตรีนี่นะคะตอนนี้เขาก็จะตั้งศูนย์
ค่ะ
รับเรื่อง
ค่ะ
รับเรื่องช่วยเหลือเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ค่ะ ตั้งศูนย์รับเรื่องก็ต้องมีเบอร์โทรศัพท์บอกไว้เวลาเดือดร้อนมา
แน่นอนแน่นอนค่ะตอนนี้เขากำลังดำเนินการอยู่
ค่ะ
แต่ของสำหรับบัณฑิตสตรีนี่เขามีมานานแล้วร่วมหกสิบปีแล้วในการช่วยเหลือ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าสตรีต่างๆที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ค่ะค่ะ
หรือว่าที่ถูกทำร้ายอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะทางทางสมาคมของเราก็เข้าไปช่วยเหลือมาตลอดนะคะทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอย่างที่เล่าไปค่ะเรื่องทรัพย์สินเรื่องสินสมรส
ค่ะ
เรื่อง ผู้ชายฟันแล้วทิ้งไม่มีใครเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้เข้าไปช่วยเหลือนะคะฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรให้นะคะส่วนส่วนใหญ่นี่จะมาตอนปลายแถวแล้วนะคะ
แล้วในเรื่อง อ๋อค่ะค่ะ
ตอนต้นต้นแถวนี้ไม่มีบางทีถูกล่วงละเมิดทางเพศในที่ทำงานนะคะ
ค่ะ
ถูกหลอกว่าจะบรรจุให้ทำงานนะคะ
ค่ะ
นายจ้างหัวงูอ่ะ
อ๋อค่ะ
นะ นายจ้างหัวงู
ค่ะ
ทีนี้ เป็นลูกน้องเขาเขาก็พา ลงทำงานในพื้นที่อ่ะมันด้วยความใกล้ชิดอะไรเนี่ยหมาหยอกไก่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าผู้หญิงใจไม่แข็งอะนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เท่าที่เท่าเท่าที่ทำงานมานะถ้าผู้หญิงใจไม่แข็งหรือว่า จิตใจที่อ่อนไหวง่ายไปเชื่อไปเชื่อผู้บริหารที่เป็นประเภทเฒ่าหัวงูอย่างนี้นะ จะตก ผู้หญิงจะจะตกไปเป็นของผู้ชายถูกล่วงละเมิดทางเพศเยอะมากนะคะ
ปัญหาปัญหาของของสภานี่เป็นยังไงบ้างคะมีปัญหาอะไรที่ทำงานมาเนี่ยคิดว่ามันมีปัญหาที่ต้องแก้ไขตรงนี้ค่ะ
ที่ที่ที่ฮะ อ๋อของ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 ควบคุมเรามันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าที่ปัญหาก็คือเราไม่มีเงินทุนสนับสนุนอ่าไม่ไม่มีงบประมาณที่จะมาช่วยเหลือทางนี้
อ๋อไม่มีนะคะ อ๋อไม่มีเงินทุนสนับสนุน ค่ะ
นะคะบุคลากรเรามีแต่งบประมาณไม่มีแต่แต่
ค่ะ ส่วนมากมาจากจิตอาสาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วต้องไปหาเงินงานจัดงานการกุศลขึ้นมาหรือว่าแรลลี่อะไรต่างๆพวกนี้ค่ะเพื่อจะเอาเงินมาช่วยตรงนี้หรือไม่งั้นเราก็ได้เงิน
จิต ค่ะ ค่ะ
support จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อมาเผยแพร่ความรู้ทางด้านกฎหมายให้กับสตรีชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็จัดสัมมนาวิชาการอย่างเงี้ยภาครัฐสนับสนุนเราอยู่แต่ว่าแต่หากว่าเอาไปช่วยเหลืออย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ค่ะ
ในในการเอาไปช่วยเหลือทำคดีอย่างนี้ยังไม่มีนะคะ
ค่ะ อ๋อเราเรามีปัญหาเฉพาะภาคที่เวลาขึ้น ว่าความหรืออะไรต่างๆนี่ผู้เดือดผู้เสียหายจะต้องเสียเงินเองแต่ว่าเราจะหาทนายมาช่วยใช่ไหมคะเราจะจัดให้ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีงบประมาณในส่วนนี้เราอาจจะช่วยได้ทั้งหมดนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งตอนนี้ทุกคนที่มาทำงานก็ส่วนมากจะเป็นจิตอาสาทั้งนั้น
ใช่ตอนตอน เอาจิตอาสาเพราะมันไม่มีเงินเดือนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อ
ค่ะ
อย่างที่อย่างที่ดรพูดแหละค่ะว่าต้องต้องมีจิตอาสาแล้วก็เข้ามามีเวลาว่างก็มีการรวมกลุ่มกันต่างๆนะคะซึ่งมี
ค่ะ ค่ะ แล้วท่านก็ไปเผยแพร่ให้ความรู้กับเด็กๆค่ะ
อ๋อค่ะทั้งทั้งเด็กอะค่ะสตรีต่างจังหวัดอันเนี้ยที่ที่ที่เห็นในภาพเนี้ยเราไปใต้กัน
ค่ะไปทางใต้
ค่ะที่ ภาคใต้ตอนนั้นเราไปช่วยเหลือเรื่องสึนามิ
ค่ะ ค่ะ
ไปช่วยเหลือให้คนเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆนะคะ
ค่ะค่ะ
เรื่องสาบสูญเรื่องหนี้สินบางคนอย่างที่ใต้เกิดสึนามิคราวที่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็บางคนเนี่ยเสียชีวิตไปประกันไม่จ่ายบ้างหรือ้ว่า
โอ
เข้าไม่ถึง ไปติดต่อไปไม่ถูกจะไปยังไงแล้วก็ลงไปแนะนำตอนนั้นนะนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็พร้อมกับบางคนนะคนแก่มีอยู่เคสหนึ่งนะถูกถูกโกงทรัพย์สินนะ
ค่ะ
อยู่คนเดียวเป็นเป็นคล้ายๆว่าเป็นสาวแก่อะไรอย่างเงี้ยมีทรัพย์สินวันหนึ่งมาถูกเขาหลอกให้ปั๊มนิ้วมือปั๊มไปที่เก้าไร่อ่ะไปหมดถึงเวลานั้นเขามาขับไล่เขาบอกเขาไปแจ้งตรงหลายแห่งมาแล้วก็ไม่ได้ผลเขาจนเขาถูกฟ้องพอดีสมาคมไปขอรื้อคดีนี้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนนี้ได้ที่คืนมา
โอ้โหเป็นผลงานจริงๆนะคะ
นะเขาบอกว่าฮะเขาขายเขาขายไปแค่สองไร่หรืออะไรอย่างเงี้ยพอสุดท้ายคนนี้ได้ที่คืนเนี่ยค่ะอัน้นี้คือเป็นเป็นเราก็มีความภูมิใจที่เราได้ช่วยเหลือ
ค่ะค่ะ โอ ใช่ค่ะได้ช่วยเหลือ
ผู้ผู้ที่เขาเดือดร้อนนะนะคะหรือว่าบางรายอย่างเงี้ยเกิดเกิดแย่งลูกกันอย่างเงี้ยบางคนนะคะมีมีอยู่เคสหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แม่เขาเนี่ย คือคือเอาเอาลูกไปฝากคนอื่นเลี้ยงมาด้วยความที่ตัวเองไม่มีศักยภาพที่จะเลี้ยงในฐานะที่จะเลี้ยงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเอาไปฝากไว้นะ
ค่ะ
ลูกโตมาเขาเข้าไปเลยเขาไม่ให้เลยนะเขาเขาไม่รู้จะทำยังไงไปแจ้งตำรวจอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต่างๆเข้ามาถึงเรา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 ก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือว่าถึงแม้คุณจะเลี้ยงมามากมายยังไงก็ตามนะคะแต่ว่ากฎหมายเขาถือเป็นสิทธิ์ของแม่เขาซึ่งมีอำนาจในการปกครองนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าว่าเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องปัญหาของผู้หญิงทุกคนนะมันก็ต้องมาช่วยกันนะคะมาช่วยกันแล้วโดยเฉพาะภาครัฐเนี่ยนะคะมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายก็ควรควรบังคับใช้กฎหมายให้มันอย่าง
ค่ะ
เด็ดขาดนะคะและสำหรับตัวเราเนี่ยเรื่องความรุนแรงเนี่ยเราต้องเริ่มจากตัวเราก่อนเราต้องไม่ทำและต่อต้านนะคะต่อต้านไม่รับนะคะผู้หญิงทั้งหลายก็เหมือนกันเมื่อเกิดเหตุขึ้นมาก็ต้องมาใช้สิทธิ์นะคะ
ค่ะ
อาจจะหมุนไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ถ้าของบัณฑิตสตรีก็สองสี่สาม เก้าศูนย์ห้าศูนย์หรือสอง สี่หนึ่ง ศูนย์เจ็ดสามเจ็ด นะคะเรามีทนายรับเรื่องตลอดแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือท่านตลอดนะคะ
โอ้โหวันนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสดีของเรามากเลยนะคะที่ได้ฟังท่าน สุทธินีเมธีประภานะคะท่านได้กรุณามาเล่าถึง สิ่งต่างๆของทางสภาที่สภาสตรี ที่ได้ทำมานะคะซึ่งล้วนจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เรามักจะได้ยินเฉพาะว่ามีมูลนิธิของทางคุณปวีณาที่ช่วยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยวันนี้เราก็เพิ่งได้ทราบว่ามีขององค์กรอีกองค์กรหนึ่งซึ่งมีหน้าที่ให้ความรู้ทางกฎหมายด้วยแล้วก็ช่วยผู้ที่เดือดร้อนจาก ต่างจากจากปัญหาต่างๆนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยนับว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากที่เราได้ผู้นำองค์กรสตรีที่มีความรู้ทางกฎหมายที่เป็น ยังมีไฟแรงนะคะแล้วมีจิตอาสาในการช่วยเหลือมนุษย์นะคะก็เป็นที่พึ่งให้ผู้ที่เดือดร้อนต่างๆเนี่ยได้โดยที่ท่านก็ได้บอกด้วยนะคะว่าให้โทรไปที่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ใช่ไหมคะ
ค่ะของ
แล้วก็อีกอีกเบอร์หนึ่ง
สี่สิบแปดอีกเบอร์หนึ่ง
สี่ อีกหนึ่ง
ศูนย์สอง สองสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดสามเจ็ดอันนี้วันธรรมดา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็
จะมีคนรับโทรศัพท์ตลอด
สองสี่มีมีมีค่ะเรามีทนายนั่งหนึ่งอยู่ค่ะแล้วก็ศูนย์สอง
ค่ะ ค่ะ
สองสี่สาม เก้าศูนย์ห้าศูนย์นะคะเราพร้อมที่จะให้คำแนะนำนะคะแล้วก็พอมีปัญหาก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเรื่องนี้อยู่นะคะเรามีทนายอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ มีทนายนะคะ
มีทีมงานทนายอยู่นะคะ
ค่ะแล้วก็เหล่านี้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรก็เพียงแค่จำหมายเลขให้ให้แม่น
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็โทรไป
แล้วตามชุมชนต่างๆนะคะเดี๋ยวนี้นะคะทั่วประเทศนะคะก็มีนะคะเป็นศูนย์ยุติธรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในในพื้นที่ของท่านนะท่านแจ้งได้หรือศูนย์พึ่งได้ของโรงพยาบาลนะคะคือเวลามีอะไรอย่าเก็บนะเราต้องต่อต้านนะแล้วไม่รับแล้วเวลาท่านมีปัญหาท่านก็ต้องก้าวออกมาพร้อมที่จะกล้าออกมาเปิดเผยอย่าปิดไว้คนเดียวเพราะว่าเรื่องความรุนแรงต่างๆไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะเป็นเรื่องสังคมทุกคนต้องมาช่วยกันดูแลเพื่อจะให้สังคมเนี่ยเกิดความสงบสุขขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณสุทธินีเมธีประภานะคะที่ได้กรุณามาให้ความรู้มากมายนะคะแก่รายการของบางกอกสเปเชียลของเรานะคะพบกับท่านต่อไปหากว่ามีโอกาสนะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณแล้วก็ขอสวัสดีลาช่วงแรกพร้อมกับท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบ ค่ะช่วงสองจะพบกับอีกท่านหนึ่งนะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ